สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์ของจักรวาลจำลองโลก 6 สำหรับสายฟรีนะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าโลก 6 เนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถเล่นได้หลายสายหลายพรนะครับ แต่ว่าสายที่ผมรู้สึกว่ามันโอเคกับสายฟรีที่สุดเลยก็คือสายลบล้าง ทำไมถึงเป็นสายลบล้างก็เพราะว่าสายนี้มี skill เทพที่ทำ damage ได้แรงมากๆ โดยที่ไม่ต้องอิงจากตัวค่าพลังของตัวละครเราเลยนะครับ มันแรงในตัวของมันเอง แล้วสายนี้ก็มีพรที่เพิ่มการเอาตัวรอด เช่น การลด damage ของศัตรู การทำให้เราเบรกศัตรูได้ง่ายขึ้น การ heal ตัวละครฝั่งเรา ฟื้นพลังงานฝั่งเราอะไรต่างๆนะฮะ แล้ววิธีเล่นก็ไม่ยากก็คือเราใช้ skill เทพแปะ debuff เรื่อยๆ แล้วก็ประคองทีมให้ทีมเราไม่ตายก็พอ เรื่อง damage นี่คือไม่ต้องซีเรียสเลย มาลงรายละเอียดของสายนี้นะครับ ก็สำหรับพรแนะนำเพื่ออัปเกรด skill เทพ ผมจะแนะนำเป็นอันนี้ก็คือทำให้ศัตรูมีโอกาสติด Confusion กับ Devoid มันทำอะไรได้ Confusion ก็คือเวลาเราเบรกศัตรูได้ ศัตรูจะโดน damage ซึ่ง damage ก็จะคิดตัว damage ต่อเนื่องที่ศัตรูติดในตอนนั้น แต่ที่สำคัญก็คือตัว Devoid ก็คือจะทำให้ค่าความทนทาน หรือก็คือตัวเกจจุดอ่อนของศัตรูเนี่ยมันลดลงนะครับ ถ้าเรามี 5 ชั้นเนี่ยศัตรูจะโดนลดตัวเกจจุดอ่อนไปเลย 50% เพราะฉะนั้นเราจะเบรกศัตรูได้ง่ายขึ้นมากๆ แล้วมันสำคัญมากๆ กับการสู้โคโคเลียที่เขามีไม้ตายที่เป็นท่าชาร์จนะครับ ก็แนะนำอันนี้ แล้วถ้าเกิดว่าคุณได้ 10 พรเลือกอีกอันหนึ่งได้ ก็เลือกเป็นอันนี้ละกัน อันนี้แปลไทยจะงงนิดนึง แต่ว่าที่ผมไปอ่านของอังกฤษก็คือ มันจะเพิ่มโอกาสในการแปะตัว Damage Over Time ก็คือพวกสถานะ Damage ต่อเนื่อง 100% แล้วก็ขยายเวลาของ Damage ต่อเนื่อง 1 turn แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีสถานะอะไรที่ศัตรูที่มันสามารถซ้อนได้ที่เป็น debuff นะฮะ มันก็จะเพิ่มจำนวนการซ้อนไปอีก 1 ชั้น อันนี้ก็ถือว่าโอเค ส่วนพรที่เด่นๆนะครับ เริ่มจากสีทองก่อนก็จะเป็นอันนี้เลย ก็คือเมื่อเริ่ม turn ของศัตรูจะมีการทำ damage ต่อเนื่องเพิ่มเติม 1 ครั้ง ซึ่งแรงเท่ากับ 90% พูดง่ายๆว่าเราคูณ 1.9 ให้กับ damage ต่อเนื่องนะครับ ซึ่งอันนี้ดีที่สุดสำคัญที่สุดนะฮะ ถ้าคุณเจออันนี้คือหยิบเลยดีมากๆ ส่วนอันนี้ก็คือจะทำให้ทุกครั้งที่ศัตรูติดสถานะ damage ต่อเนื่อง จะได้รับเอฟเฟกต์ Suspicion มันคืออะไร มันก็คือการทำให้ศัตรูโดน damage ต่อเนื่องเพิ่มขึ้น 1% ซ้อนได้ 99 ครั้ง แล้วอันนี้ถ้าเราได้พรดีๆเนี่ย สามารถทำให้มันถึง 99 ได้ไม่ยาก เป็นพรที่เพิ่ม damage ได้เยอะมาก อันต่อมาก็จะเป็นอันนี้ทุกครั้งที่ศัตรูโดน damage ต่อเนื่อง ก็จะมีการเพิ่มตัว Suspicion ไปเช่นกันนะฮะ สามอันนี้ก็ดีหมดเลย แต่ว่าอันดับหนึ่งผมก็ให้เป็นอันนี้นะครับ ส่วน 2 ดาวที่เด่นๆ จะมีอันนี้ก็คือทำให้ตัวละครของเราเบรกศัตรูได้เร็วขึ้นนะฮะ 30 หรือ 45% ถ้าคุณอัปเกรดก็สำคัญในการเบรกถ้าไม่ตายของโคคูเรียนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ก็คือตัว buff Suspicion ที่ศัตรูจะทำให้ศัตรูพลังโจมตีลดลงนะฮะ ซึ่งมันสำคัญมากๆ เพราะว่าบอสมันตีแรง ส่วนหนึ่งดาวที่เด่นๆ ก็จะมีอันนี้ขยายเวลาที่ศัตรูติดพวกสถานะ dot 1 turn นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ทำลายล้างอันนี้อาจจะไม่ซีเรียสเท่าไหร่อันนี้สำคัญมากก็คือว่าเวลาที่ศัตรูโดนพวก damage ต่อเนื่องก็คือ DoT นะฝ่ายเราทั้งหมดจะได้ฟื้นเลือด 1% ซึ่งบางครั้งเราทำ damage แบบว่า 8 ครั้ง 10 ครั้งเนี่ย เราก็ฟื้นเลือดขึ้นมาเยอะมากๆนะครับ เป็นเหมือน auto heal ซึ่งมีประโยชน์มากๆ แล้วก็อันนี้คล้ายๆกัน แต่จะเป็นการฟื้นพลังงานให้คนในทีมทำให้ไม้ตายตัวละครเราเต็มง่ายขึ้น ซึ่งก็มีประโยชน์มากๆสำหรับตัวละครที่ผมใช้นะครับ ตอนเริ่มสู้ ผมจะหยิบมาเป็น 4 ตัวนี้ เอาตัวหลักไฟมาใส่โล่นาตาชา heal เซอร์วานก็ damage ไฟฟ้า แล้วก็ต้านเหิงเป็น damage ลม เนื่องจากว่าจะมีศัตรูที่แพ้ลมค่อนข้างเยอะที่เป็น mini boss นะครับ เอามา 4 ธาตุเลย มันจะได้รับมือได้ทุกตัว ซึ่งหลังจากสู้บอสตัวแรกแล้ว ผมก็จะโหลดตัวแอสตาเข้ามา แล้วก็กดตรงขวาบนเพื่อเปลี่ยนตัวละครได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ปรับตามศัตรูที่เจอ แต่เวลาเจอบอส ผมก็จะใช้เป็นทีมนี้เป็นหลัก เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ อันนี้ก็เปิดด้วยแอสตาแล้วเราก็ใช้ skill เทพเรื่อยๆนะฮะ damage หลักๆก็มาจาก skill เทพนี่แหละ ที่เราต้องทำจริงๆก็แค่ประคองให้ตัวละครในทีมเราไม่ตาย เดี๋ยวเรื่อง damage ตัว skill เทพจัดให้เองนะครับ
気をしっかり持たないと。星々よ、開拓者たちに真なる祝福を。
เดี๋ยวทางเสาก่อน ปุ้ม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 
この曲をあんたに。
แล้วก็ damage ไป ตรงนี้จะ cancel ท่าบอสได้ไหม น่าจะยังไม่ได้ ไม่เป็นไร งั้นใช้ ulti เซอร์บานไปเลย ปึ้ม
悪い子ね、おやすみ。
แล้วตัวนี้ก็เบรกตีธรรมดาก็ได้ เพราะว่าแอสตาเขามีเผาไหม้ในตัว ก็ช็อตไปเรื่อยๆ
誘ってないけど、誰かな。
ปิ้ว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  25,000นะฮะ จริงๆยังขาด buff 2 ดาวสำคัญอันหนึ่งนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร อันนี้ก็ได้ 3 ดาวครบ ก็ถือว่าแจ่มละ ตรงนี้ โอ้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  เดี๋ยวคิดว่าน่าจะให้ตัวหลั
礼儀がなってないわ。
กใช้ไม้ตายเพื่อ cancel ท่าบอสได้ด้วยนะฮะ
すべては星々よ、開拓者たちに真なる祝福
ก็คือบอสมันจะโจมตี 2ท่านะครับ เดี๋ยวเราร้อยมันใช้ท่าแรกก่อน แล้วเราก็ใช้ ulti เพื่อ cancel ท่าที่2 เสียดายว่าโดนแช่ไปก่อนแล้วแอสตา
手の施しようがない。
เราไม่อยากโดนแช่นะ เพราะว่าบอสมันจะ damage แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วอันนี้ก็ตีธรรมดาไป เสานี่พังแน่นอนอยู่ละ ตัวช็อตเรื่อยๆ
誘ってないけど。
แอสตา คิวเก็บไม่ตายรอเฟส
誰かな。
2เดี๋ยวตรงนี้รอบอสโดน damage อีกทีหนึ่งก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว บอสนี่ก็คือตัว เรียกว่าอะไรเอ่ย ตัวเกจการเบรกจุดอ่อนของเขามันก็เหลือแค่ครึ่งเดียวนะ เพราะว่าโดนตัวดีวอยเข้าไป ซึ่งโหดมาก แล้ว เราก็ ตีบอสแหละ ล่วงแล้ว โบเนียมาละ เราต้องรีบเก็บโบเนียนะฮะ จะทันไหมนะ <laughs> จะทันไหมนะ ผมจะพยายามเก็บไม้ตายตัวหลักเอาไว้ เผื่อว่าถ้าดวงดีจะได้ cancel ท่าเร่ง turn ของโบเนียได้
星々よ、開拓者たちに真なる祝福を。
ท่านั้นอันตรายมากๆ
おやすみ。
น่าจะ cancel ยังไม่ได้ ณ ตอนนี้ เร่งมา เต็มที่เลย เอาเลยชีวิต เต็มที่ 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 <laughs> นาตาชายังไม่ต้องรีบฮิวก็ได้ คิดว่านะ
この曲をあんたに。
แล้วสวานช็อต แอสตา กลัวแอสตาไป cancel turn โบเนียก่อน ยิงธรรมดาแล้วกัน
お注射の時間よ。
แล้วอันนี้ ใช้ skill heal ก็ได้ เดี๋ยวโคโคเลีย แช่แอสตา โอเค ตัวหลักไม่โดนแช่ โบเนีย turn แรกยิง ปกติแล้วเขาก็จะใช้ท่าเร่ง turn แต่ว่าเราจะใช้ไม้ตาย cancel ไป อย่าเร่ง turn แม่บ่อยๆ <laughs> มันไม่ดี ไม่ดีต่อสุขภาพใจคนเล่น โอเค แล้วเราก็โฟกัส ที่โบเนียนี่แหละ ปิ้วปิ้วปิ้วไป
誰かな。
ปิ้ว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  18,000 ได้ 12,000ก็ โบเนีย โบเนีย 30,000 แต่มันก็เร่ง turn แม่แน่นอนนะ เราก็ได้แค่ delay ก็ ฮิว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 เจ็บแล้ว เจ็บแล้ว ตอนนี้เจ็บแล้ว
ほんの気持ちよ。
気にしないで。助けても何も出ないわ。
ก็ ตรงนี้ ไม้ตายตัวหลัก ไม้ตายตัวหลักยังไม่มาเกือบมา ลิง turn ให้ตัวหลักก่อน
全ては星々よ、開拓者たちに真なる祝福を。
ขยับมาทันไหมไม่น่าจะทันเฮ้โอ้เสียดายมาก เพราะว่าตัวหลักเก็บไม้ตายไม่ทันนะฮะ
悪い子ね。
อ๋อมาแล้วโอเคมีฟื้นพลังงานไม้ตายจากตัวพร เวลาศัตรูโดน damage ต่อเนื่องเดี๋ยวเราใช้ไม้ตายตัวหลัก cancel ท่าของ บูโรเนียได้ ยกเว้นว่าเซอร์ไพรส์แอสตาไปเบรกโบเนียเอาไม่เซอร์ไพรส์ โอเคคงไม่ตายมั้ง ยังไม่ตาย แล้วโบเนียยิงหนึ่ง โอ้ยเฮ้ยออกมาเร่ง turn แรกเลยเหรอโอ้พระเจ้า <laughs> รีบเร่งไปไหนเนี่ยโบเนียโอ้ย ล่วงไปซะ อ๋อใช่ละ บอส6 stack แต่ว่าหลังจากฆ่าโบเนียได้ที่เหลือก็จะง่ายแล้วสำหรับ phase นี้นะฮะ
注射の時間よ。
ตัวล้าง debuff
礼儀がなってないわ。
ของบอสก็คือโบเนียได้ตายไปแล้ว
誰かな。
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะทำ damage บอสได้เต็มที่ พัดไป ปึ้ม โอ้
平気よ。
แอสตาลิง turn
星々よ、開拓者たちに真なる祝福
นาตาชาก็ไม่ตายเลยแล้วกัน คนในทีมเลือดลดไปเยอะ
を。ほんの気持ちよ。気にしないで。助けても何も出ないわよ。
แล้วเราก็ เล็งบอส
おやすみ。
พอดีเลยถ้าชาร์จจังหวะนี้เราเบรกได้ สบายๆ เบรกไปโอเค
怖くない。
แล้วก็ ปิ้วปิ้ว
誰かな。
เดี๋ยวเราจะเก็บไม้ตายตัวหลักเอาไว้รอเบรกนะ อันนี้ใช้รอบสุดท้ายเดี๋ยว เกือบจะไปเฟสหน้าแล้วเหรอ รู้งี้ผมน่าจะเก็บ skill เทพเอาไว้นะฮะ
誘ってないけど。
เพราะว่า เวลาเปลี่ยน phase แล้วบอสมันจะล้าง debuff ทั้งหมดทิ้งอ่ะ เอาพังไป ตีธรรมดาเก็บแต้ม skill นั่นไงล้าง debuff ละ โอ้ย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 
すべては星々よ、開拓者たちに真なる祝福を。
เก็บขึ้นเรื่อยๆละ นี่เล่นทีมสายป้องกันทั้งทีมเลยนะเนี่ย build defense ทั้งทีมเลยนะ ผมใช้คำนี้เลยผมบิวป้องกันทั้งทีมนะฮะ
ほんの気持ちよ。気にしないで。
ก็ยังเจ็บ
出ても何も出ないわよ。誰かな。
บอสนี่มันบอสจริงๆ อ่ะ นิวเดี๋ยวต้องรอ skill เทพมา ตรงนี้คือเราพยายามประมาณว่า ต่อตัวเกจเบรกของบอส แต่ว่าอย่าเพิ่งเบรก เรารอให้มันชาร์จก่อนแล้วเราค่อยเบรกนะฮะ ชาร์จยัง ชาร์จแล้ว พอมันชาร์จแบบนี้เนี่ยเราค่อยเบรกแบบจริงๆจังๆ ส่วนมากแล้ว ตรงนี้เราเบรกบอสได้แล้วเดี๋ยวบอสก็จะ ไล่ใหม่ เดี๋ยวผมต้องใช้ skill ให้นาตาชาใช้ skill โอ้เจ็บขึ้นเรื่อยๆแล้ว นาตาชา ถ้านาตาชาโดนตีผมว่านาตาชาน่าจะตาย คงต้องใช้เผื่อไว้ก่อน ตอนนี้คือพยายาม play safe อย่างเดียวแล้ว skill เทพไปเรื่อยๆ แอสตา พยายามเบรกให้ได้ลูก ปั๊บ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 เร่ง turn เร่ง turn
星々よ、開拓者たちに
อาจจะต้องใช้ไม้ตายตัวหลักแล้วที่ผมเก็บไว้ก็เพื่อรอเบรกนี่แหละ ก็ตรงนี้น่าจะเบรกได้ทันโดยที่ไม่ต้องใช้ไม้ตาย คิดว่าตัวหลักกระโดดจิ้ม แล้ว skill แอตตาก็น่าจะเบรกได้ โอเค ปั๊บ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 เบรกไป 33,000 ใกล้แล้ว ทุกคนมันใกล้แล้ว เดี๋ยวให้นาตาชา heal พอใช้ไม้ตายเซอร์วาน แล้ว น็อต ต้องเก็บ คิดว่าต้องเก็บแต้ม skill ไว้เพื่อใช้ skill แอสตา โอเค ยังไหว ยังไหว แล้ว ต้องใช้ไม้ตายตัวหลักแล้วล่ะ กระโดดจิ้มไม่พอ เบรกไป ใกล้แล้ว อย่าให้มันได้ใช้ไม้ตาย ปึ้ม มาสวยสวยสวย เรียกเสาจะชาร์จไหม
開拓者たちに真なる
คิดว่าน่าจะชาร์จ ชาร์จ แต่ว่าตรงนี้คือชนะแล้วแหละ เพราะว่าพอเข้า turn บอสเมื่อไหร่ บอสจะโดน damage แล้วบอสก็จะตุยนะฮะ คิดว่าน่าจะจบละ
ほんの気持ちよ。
อ่ะ ให้มันจบจริงๆก่อน <laughs> อย่าเพิ่งประมาท โอเค ช็อตมัน
陽動、霊
ปึ้ม
悪い子よ、おやすみ。
เสาพังหนึ่ง ตีแอสตาเบรกได้ไหม
かな。
ไม่ได้ ตายเรียบร้อย โอเค ได้แล้วนะฮะ
私たちの名を記憶してくれて。
คราวนี้เรามาดูพรที่ใช้ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนเลยละกัน อันนี้ผมก็ใช้เป็นอีเวนต์เป็นหลักนะฮะ หลักๆก็จะเลือกอีเวนต์ แล้วพรที่มี อนุรักษ์ มีตัวละครที่มีโล่โดน damage ลดลง ซึ่งก็เอาไว้ combo กับตัวหลักไฟ ช่วยได้เยอะมากๆเลยอันนี้ แล้วก็ ลบล้าง เรามี skill เทพ1 แล้วก็อัปเกรด skill เทพก็ อันที่ขยายเวลา1 turn นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือทำให้ศัตรูติดตัว Confusion กับ Devoid นะฮะ ก็สำคัญมาก เบรกเร็วขึ้น damage อะไรก็เพิ่มขึ้นเยอะ ส่วนอันอื่นก็จะมีที่เป็นสีทอง 3 อันครบนะครับ แล้วอันนี้ก็ดีมากก็คือตัว buff Suspicion จะทำให้ศัตรูทำ damage ในลดลงนะฮะ แล้วก็มีต้านสถานะลดลงด้วย แต่สำคัญก็คือลด damage นี่แหละ และอันนี้ก็ ลบล้าง 8% คูณ 9 เพิ่ม damage ต่อเนื่องแรงขึ้น ก็สำคัญมาก อันนี้ก็เป็นที่ heal นะครับ แล้วก็อันนี้ที่เป็นฟื้นพลังงาน เวลาศัตรูโดน damage ต่อเนื่อง นอกนั้นก็เป็นพวกเพิ่มเติมเสริมนะฮะ ของสาย heal ก็คือเวลาเบรกศัตรูแล้วฟื้น HP ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง อันนี้ได้ Critical Boost มาก็สารภาพว่าไม่ได้ช่วยอะไร เพราะว่า damage ตัวละครไม่มีเลยนะครับ ของตัวละครที่ใช้ก็จะเน้นพวกป้องกันเป็นหลักเลยนะ คือ เราเน้นถึกจริงๆ ก็ relic สายป้องกัน ป้องกันความเร็ว เน้นความเร็วกับป้องกัน2อย่าง ความเร็วช่วยเรื่องเบรก ป้องกันก็เน้นความถึกไป นาตาชาก็ ความเร็วกับพวกการ heal ทั้งหลาย ก็เอา HP นะฮะ ฟื้นพลังงานนิดนึง ตัวแอสตา จริงๆแล้วก็มีป้องกันค่อนข้างเยอะ ใช้เป็นเซตทำลายล้าง นี่ก็ป้องกันความเร็ว ป้องกัน ป้องกันนะครับ ดาวก็0เซอร์วานก็เช่นกัน มีโจมตีนิดนึง แล้วก็ความเร็ว จากนั้นก็เป็นป้องกันกับป้องกันก็เป็นเซตที่ฟาร์มจากในโลก6นี่แหละ ดาวทุกตัวก็0หมดนะ ยกเว้นตัวหลักที่ เอ๊ะ ตัวหลักก็0นี่หว่า ยังไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องเลย ID นี้นะฮะ ก็0หมดนะครับ โอเค แล้วนี่ก็คือไอเดียในการผ่านตัวจักรวาลโลก6ของสายลบล้างนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาดูนะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ